เรื่องต่อไปนะครับจะพาไปทานขนมกุยช่ายสีชมพู หรือว่าอั่งถ่อกล้วย เป็นขนมที่ชาวไทยเชื้อสายจีนนะครับ นิยมนำมาไหว้เทพเจ้าและบรรพบุรุษครับ ที่เห็นอยู่นี้นะครับคือกุยช่ายสีชมพูหรือว่าอั่งถ่อกล้วย ของร้าน Big Steak ร้านอาหารจีนชื่อดังที่ตำบลปากน้ำโพอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์เรามาคุยกับพี่หมวยเจ้าของร้าน Big Steak กันครับ สวัสดีครับพี่หมวยครับ แนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อรัศลินสวัสดิ์อุดมพรนะคะ อายุ ห้าสิบแปด จะ ห้าสิบเก้า แล้วค่ะ ชื่อเล่นชื่อหมวยนะคะ เป็นเจ้าของร้านบิ๊กสเต็กค่ะ ร้านตั้งอยู่ที่นครสวรรค์ค่ะ
ตรุษจีนปีนี้ครับที่ร้านทำอะไรขายเป็นพิเศษไหมครับ
ตรุษจีนปีนี้ก็จะมีอ่างถอกล้วยนะคะ ซึ่งเอ่อเรียกภาษาไทยคนคนไทยก็จะเรียกว่ากุยช่ายสีชมพู หรือคนจีนบางคนก็จะเรียกว่าอ่างก๋วยท้อนะคะ แต่ความหมายเดียวกันก็คือกุยช่ายสีชมพูค่ะ
อ่างถ่อกล้วยมีความหมายว่าอะไรครับ
มีความหมายก็คือว่าให้อายุยืนยาวสุขภาพแข็งแรง เพราะจริงๆแล้วเนี่ยอ่างถอกล้วยเนี่ยก็คือจำลองมาจากลูกท้อสวรรค์ ทีนี้เนี่ยลูกท้อสวรรค์เนี่ย สามพัน ปีถึงจะออกลูกครั้งหนึ่ง ให้คนได้กินแล้วก็มีความรู้สึกว่าสุขภาพร่างกายแข็งแรง แต่ทีนี้เนี่ยมนุษย์เนี่ยก็เป็นกุศโลบายว่าจะปั้นขนมเนี่ยให้มันคล้ายๆลูกท้อนะคะ แล้วก็ทานได้ตลอด สมัยก่อนเนี่ยก็จะมีเฉพาะวันชิวอิกจับโหงคือเป็นวันพระจีนนะคะ เดือนหนึ่งมีสองครั้ง แต่ปัจจุบันเนี่ยมีขายทุกวันนะคะ เพราะว่าลูกค้าเนี่ยบางทีก็ไม่ได้อยากรอช่วงเทศกาล
พี่หมวยช่วยอธิบายรูปทรงของขนมอ่างถ่อกล้วยให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
อ่างถอกล้วยนะคะ เอออ่างเนี่ยแปลว่าแดง ถ่อก็คือลูกท้อกล้วยแปลว่าขนม ถ้าแปลรวมกันก็คือขนมกล้วยแดงนะคะ ความหมายของมันก็คือว่าสีแดงเนี่ยหมายถึงว่าความเป็นมงคล แต่ทีนี้เนี่ยในของคนจีนเนี่ยอย่างสีชมพูกับสีแดงเนี่ยเขาจะมีความรู้สึกว่ามันเหมือนสีเดียวกันนะคะ เพราะถ้าขนมเนี่ยทำมาเป็นสีแดงเลยเนี่ยมันไม่น่าทานนะคะ ก็เลยจะเป็นรูปทรงลูกท้อสีชมพูนะคะ แล้วก็ตรุษจีนเนี่ยมันจะเป็นเทศกาลใหญ่ประจำปีเลยของคนจีน ไม่ว่าจีนในประเทศไทยหรือจีนพ้นทะเลนะคะ ก็จะต้องไหว้อ่างเถากล้วย ทีนี้ของที่ร้านเนี่ยก็จะทำเป็นพิมพ์มังกรถือลูกแก้วนะคะ แล้วก็มีตัวฮกสีทอง ซึ่งเป็นลักษณะที่เราจดลิขสิทธิ์มาเลย แล้วก็ทำให้มันมีความพิเศษคือเวลาลูกค้าไปไหว้ก็มีความเป็นสิริมงคลมากยิ่งขึ้นค่ะ
สำหรับใครที่อยากลองขนมอ่างทอกล้วยหรือว่ากุยช่ายสีชมพูของร้าน Big Steak นะครับผมก็สามารถลองสั่งกันได้ตามที่อยู่ที่ขึ้นหน้าจอนี่เลยครับ เป็นคนจีนเธอจะได้อั่งเปา แต่ถ้าเป็นของเราเธอจะได้ทุกอย่าง เออสายเปย์ด้วยเราอะ บอกเลยว่า อยากได้อะไรให้หมด พบกันใหม่พรุ่งนี้นะครับผมกับรายการทำดีรวยได้นะฮะกับผมกันนภัทรเช่นเคยครับทุกเช้าวันเสาร์อาทิตย์แบบนี้ แปดโมงสิบห้า ทางช่องวันสามสิบเอ็ดครับวันนี้ต้องขอกล่าวลาด้วยคำว่าซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้อีกสักครั้งหนึ่งนะครับผมเฮงเฮงรวยรวยกันทุกคนนะครับ